สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับการแนะนำสูตรดีๆจากผลไม้ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบข้อเข่าหลังแขนขาและยังช่วยการชาซึ่งในช่วงนี้นะคะเป็นฤดูที่บอกเลยว่าหลายๆคนมีปัญหาในการปวดแขนขามากค่ะ การใช้การทำและขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะฟังให้จบอย่าเพิ่งปิดหนีกันนะคะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะเมล็ดลำไยที่เราเห็นเวลาทานแล้วอย่าเพิ่งทิ้งค่ะบอกเลยประโยชน์และสารดีๆในเมล็ดลำไยมีมากกว่าที่จะโยนทิ้งค่ะ สรรพคุณทางยาและประโยชน์มีมากเหลือเลยค่ะในสูตรนี้จะใช้เมล็ดลำไยที่เราทานและล้างทำความสะอาดแล้วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมล็ดนะคะใช้ร่วมกับ สี่สิบ ดีกรีประมาณหนึ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะและหลังจากนี้เราก็จะทำการบุบเมล็ดลำไยโดยการนำใส่ถุงค่ะใส่ถุงผ้าถุงพลาสติกเพื่อทำให้เมล็ดลำไยแตกออกจากกันนะคะ และเมื่อใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการทุบทำการบุบเพื่อให้เมล็ดลำไยแตกออกจากกันค่ะบุบเพื่อให้เป็นเศษเล็กๆแล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการดองเมล็ดลำไยนะคะเทใส่โหลใส่ขวดเพื่อทำการดองได้เลยค่ะ และตามด้วยนะคะ สี่สิบ ดีกรี ปริมาณพอท่วมเมล็ดลำไยซึ่งปริมาณที่เราใช้กับปริมาณของ สี่สิบ ดีกรี เราสามารถกำหนดได้เลยนะคะ เมื่อเทใส่โหลนี่เราจะสังเกตได้เลยค่ะ และเท สี่สิบ ดีกรี ลงไปทำการนี้นะคะ ประมาณท่วมใช้คำว่าท่วม ปริมาณที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับนี่เรากำหนดเองได้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการดองไว้ในโหลแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันหลังจากที่เราดองครบเวลาค่ะ แล้วเมื่อเราทำการดองจนครบเวลาแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากค่ะ จริงๆถ้าใส่ขวดแบบที่มีปากเล็กๆนะคะ จะใช้ง่ายง่ายกว่า เวลาใช้ให้ใช้ร่วมกับสำลีจะเป็นสำลีแบบนี้แบบก้อนๆแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสำลีแผ่นแบบนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวก ปวดตรงไหน บวมตรงไหน ทาตรงนั้น กลิ่นที่ผสม สี่สิบ ดีกรีนะคะ อ่อนลงเยอะด้วยสรรพคุณดีๆที่อยู่ในเมล็ดลำไยค่ะ ออกมาผสมปนเปกันใช้มันบอกเลยว่าสูตรเนี้ยผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ นี่ในภาคเหนือใช้กันมาอย่างยาวนานผลดีจริงๆนะคะ ใครที่อยู่ภาคอื่นแล้วมีลำไยทานเก็บเมล็ดไว้ค่ะ แล้วทำสูตรนี้ดูบอกเลย แล้วบอกต่อๆมันดีจริงๆค่ะ วิธีการใช้นี่นะคะ ใช้สำลีซับลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ทา นี่ แล้วก็ทาลงมาบริเวณที่เราปวดเมื่อย ปวดตรงไหนค่ะ เมื่อยตรงไหนก็ทาตรงนั้น ทาวนๆค่ะ กลิ่น กลิ่นที่ได้ก็แอลกอฮอล์ก็นี่นะคะ กลิ่น สี่สิบ ดีกรีก็ลดลง เราก็จะทาตรงบริเวณที่ปวดตรงข้อแขนตรง ขาตรงหัวเข่านะคะ สามารถทาแล้วก็พักทิ้งไว้ได้เลย นี่แอลกอฮอล์ที่เราเติมลงไป สี่สิบ ดีกรีที่เราเติมแล้วผสมลงไปจะช่วยทำให้นะคะซึมลงไปในผิวได้เร็วขึ้น และช่วยบรรเทาปวดได้จริง สูตรนี้มนบอกเลยว่าดีจริง ผู้เฒ่าผู้แก่ทางโซนภาคเหนือใช้มายาวนานค่ะ เป็นสูตรที่อยากจะให้บอกต่อๆค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และมีสาระค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อให้หลายๆคนได้รับสาระดีๆ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ